ดินขาดน้ำสาวงามขาดความสวย ผักผีพวยขาดหนองบึงเฮ็ดจั่งใดสิงามได้ ดงบ่มีกกไม้สิเป็นดงแต่เพียงซื่อ คนเฮากินซุมื้อขยันไว้จั่งมั่งมี ท่านเอ๋ย ถึงสิทุกข์ยากฮ้ายบ่ประมาทในการงาน รู้จักสานรู้จักทอก่อเบียนสานด้ง รู้จักลงไปค้าหาเงินตราในทางชอบ ประกอบศีลห้าข้อ ถึงจนฮ้ายกะมั่งมี ท่านเอ๋ย มีสลึงถึงมีน้อยก็มีค่าเต็มสลึง ดีกว่ามีสตางค์เดียวบ่นานอาจถึงร้อย มีสลึงถึงมีน้อยควรหามาเพิ่มใส่ สี่สลึงเพิ่นว่าไว้เลยเป็นร้อยบาทสลึง ขาดสลึงกะเลาว่าง900กว่าบ่พอพัน สิ่งสำคัญเฮามีหนึ่งสลึงก็มีค่า อันเงินตราถึงมีน้อยคนเฮาอย่าประมาท หาเทื่อนั้นเทื่อนี้ยังสิได้แม่นตื่มกัน ท่านเอ๋ย